สัญญาณเตือนอาการโรคไตที่คุณควรระมัดระวังนะคะ ไตเสื่อมไตวายไตเรื้อรังลองฟังดูว่ามี 7 อาการนี้อยู่หรือเปล่านะคะ ข้อแรกคือเรื่องของปัสสาวะนะคะ ปัสสาวะมีฟอง ฟองของปัสสาวะก็คือจะเป็นฟองละเอียดละเอียดคล้ายๆกับฟองเบียร์นะคะ ไม่ว่าเราจะราดน้ำไปแล้วเนี่ยฟองเหล่านี้ก็จะยังอยู่นะคะ ข้อที่2คือปัสสาวะมีสีเข้มนะคะ สีเข้มก็คืออย่างเช่น สีเหมือนน้ำเก๊กฮวยนะคะ หรือบางครั้งอาจจะมีสีแบบปนสีเลือดเป็นสีเหมือนน้ำล้างเนื้อแบบนี้ก็เป็นไปได้ แปลว่าโปรตีนรั่วเข้ามาที่ปัสสาวะนะคะ แล้วก็มีส่วนของเม็ดเลือดแดงแตกเข้ามาที่ปัสสาวะ เป็นอาการเบื้องต้นของคนที่เป็นโรคไตนะคะ ข้อที่3ก็คือเรื่องของการปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะเวลากลางคืน บ่อยนี่คือบ่อยแค่ไหน ถ้าเป็นคนปกติเนี่ยก็อาจจะ1หรือ2ครั้ง ถ้ามากกว่า2ครั้งขึ้นไปเนี่ยถือว่าบ่อยแล้ว ต้องคอยสังเกตอาการของเราให้ดีๆนะคะ ว่าเรามีภาวะของเรื่องโรคไตหรือเปล่า ข้อที่4นะคะก็คือเรื่องของอาการปวดหลัง อาการปวดหลังเนี่ยเป็นการปวดที่บริเวณเหนือเอวขึ้นมา ห่างจากกระดูกสันหลังประมาณสัก1นิ้วนะคะ เป็นตำแหน่งของไต ทำไมคนเป็นไตต้องปวดหลัง เพราะว่าไตเริ่มมีการอักเสบจากการที่ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ ก็เลยจะมีอาการบวมแล้วก็ปวดนะคะ ตรงบริเวณนั้น
ข้อที่5นะคะก็คือเรื่องของอาการบวม ซึ่งอาจจะบวมได้ที่หลังฝ่าเท้านะคะ เวลากดแล้วบุ๋ม ก็คือจิ้มมือลงไปแล้วพอเราเอานิ้วขึ้นแล้วมันบุ๋มมันไม่ขึ้นมาแบบนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องของไตเสื่อมไตวายไตเรื้อรัง หรือบางคนมีบวมที่ถุงใต้ตาเวลาตื่นนอนตอนเช้า อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ว่าไตของเราเริ่มเสื่อมแล้ว ข้อที่6นะคะ เรื่องของอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวแบบเฉียบพลันนะคะ อยู่ดีๆก็คลื่นไส้เวียนหัวขึ้นมา อันนี้อาจจะเกิดจากของเสียในร่างกายที่มันสูงขึ้นทำให้ระบบร่างกายมันมีการแปรปรวนขึ้นมาได้นะคะ ข้อที่7ก็คือเรื่องของความดันโลหิตสูง อยู่ดีๆความดันโลหิตสูงขึ้นมาทั้งๆที่เราไม่ได้มีภาวะความดันโลหิตสูงอยู่ หรือเราก็มีภาวะของความดันโลหิตสูงอยู่นั่นแหละ แต่อยู่ดีๆมันพุ่งพรวดขึ้นมามากกว่าเดิมนะคะ ลองสังเกตดู 7 อาการนี้ว่าเรามีอาการไหนอยู่หรือเปล่า แล้วลองไปตรวจค่าไตดูว่าเราเป็นไตเสื่อมไตวายไตเรื้อรังหรือเปล่า ระยะของไตมีกี่ระยะ เดี๋ยวดูในคลิปถัดไปได้เลยนะคะ